ช่วยแม่เก็บช้อนนะคะ นี่เซสวัสดีค่ะก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ ช่วยหม่าม้าเก็บช้อนค่ะ นี่อันใหญ่ นี่เสีย อาทิตย์บอกสหาแก
Det tror jag bara små.
อันนี้ไว้ตรงนี้ค่ะ ตื่นมาทำแพนเค้กให้เด็กๆกินนะคะ อลิเซียก็มาช่วยเก็บช้อนค่ะ
Ja. Jag var där.
นี่ค่ะ แพนเค้กมินิแพนเค้กนะ ลองก่อนค่ะ ว่าจะเป็นไหม โอ้ แพนเค้กอะไรของเธอ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกับครอบครัวเราอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่พวกเราทำกิจกรรมกันในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมานะ ไม่ใช่วันเสาร์นี้นะ วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็หลังจากที่เด็กๆกินแพนเค้กกันเสร็จเรียบร้อยแล้วสาก็ได้พาลูกๆออกมาทำกิจกรรมข้างนอกค่ะ วันนี้พี่ออก้ามีซ้อมบอลค่ะ ก็พี่ออก้าจะมีซ้อมบอลทุกวันเสาร์นะคะ ประมาณ 8:45 9 โมงอะไรประมาณเนี้ย 9 โมงไปถึง 10 โมงค่ะ สากับลูกๆก็พากันมาเฝ้าออสการ์นะคะ
Man börjar.
หนาวไหม
Kom Leo!
วันนี้คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะ สาก็เลยต้องดูลูกทั้งสองฝั่งค่ะ พี่ออก้าก็อยากให้สาอยู่ดูเขาตรงนั้น แต่ว่าสองคนที่อยู่ข้างนอก น่าจะอันตรายกว่าค่ะ ไม่กล้าปล่อยให้เล่นกันสองคนเนาะ วันนี้คุณพ่อไปประชุมค่ะ ไปประชุมแล้วก็จะต้องไปพูดหน้าคนเยอะๆอะไรประมาณนี้นะ เขาบอกว่าเขาจะต้องพูดหน้าคนเยอะๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาต้องทำอะไรแบบนี้ทุกคน เขาก็คงจะตื่นเต้นแหละ แล้วเขาก็เลยไม่ได้มาด้วย เพราะว่าเขาก็เตรียมตัวที่จะไปในเมืองแล้วค่ะ ก็น่าจะประชุมรอบนี้ก็คือประชุมก่อนที่ลูกค้าจะเดินทางมาค่ะทุกคนลูกค้าเยอะมาก ใช้รถ100คันที่สาเคยพูด เมื่อหลายคลิปที่แล้วค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะมันก็เลยสร้างความวุ่นวายมากๆนะตอนนี้ แต่ว่าก็ หวังว่าคุณสามีจะทำได้นะคะ ก็รอดูค่ะ จริงๆอาทิตย์หน้าเขาถึงจะมานะก็คือเหมือนกับไปประชุมวางแผนกับลูกน้องหรือว่าคนที่เขาอะทำงานกับเราอะไรประมาณนี้ว่า จะทำยังไงอะไรยังไงค่ะ คนสวยคนสวย Gå inte dit där, du vet vilken väg ska du gå upp. Ja ทางขึ้นดีๆไม่ขึ้นนะอยากจะขึ้นทางยากๆนั่นแหละค่ะเอา นั่นแหละค่ะก็ลุ้นกับคุณสามีค่ะ หวังว่าอะไรๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เฮลิโอ
Hej.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Är det där riktigt guld?
ไหน
Mm.
สวัสดีครับอลิเซียคะ
Mm.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ กำลังจะใส่ ที่คาดเข็มขัดให้น้องลอนดอนนะจ๊ะ นี่คือน้องลอนดอนที่
London baby.
<laughs> น้องสาวที่เขาไปอังกฤษเขาซื้อมาให้ค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าลอนดอนค่ะ กะ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ผมจะเป็น เรื่องที่ชอบคน
จะใส่ได้ไหมวันนี้ลูก โอเค Dra detนาโน
ครับ
Titta på mamma สวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณพ่อจะพาไปเอาของนะคะ ไปเอาของที่จะใช้สำหรับ ทำงานค่ะ เห็นบอกว่าสั่งร่มเอาไว้
Mamma, hjälp mig. Jag vill
200 กว่าคัน
komma.
เฮ้ย
Titta vad babyn gäller jag. Sover gott. Nej.
โอ้ får inte väcka babybjörn.
Mm.
Babybjörn นอนเหรอคะ
Mm.
Han heter London Baby.
Mm.
อืม
Fast han sover
อ่า
så gott. Nej, var tyst nu.
Han behöver sova här inne. Gulligfritt sover i skattkistan.
Ja.
Anka.
Nej, jag lägger den där.
Lång, lång.
นี่กล่องสมบัติพี่ลีโอนะคะ มาดูข้างในในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ สมบัติเยอะมากค่ะ มีเงินด้วย <laughs> มีเงินด้วยค่ะ
Åtta baby.
กล่องสมบัติต้องเอาไปด้วยนะ
Kom.
สากับลูกๆก็ยืนรอถ่ายคลิปรอเล่นรอคุณพ่อตั้งนานค่ะ ยังไม่ลงมาสักทีค่ะ แต่ว่าพอลงมาแล้วก็มาบอกให้พวกเราไปช่วยกันขนน้ำค่ะ เพราะว่าระหว่างทางที่จะไปเอาของคุณพ่อจะเอาน้ำไปให้กับคนที่จะมาขับรถให้เราด้วยค่ะ ก็ดูแลมหน้า
Till chaufför. Kom då.
โอ้ยช่วยงานพ่อ
Ska vi städa?
จะเอาไปให้
Det är en till.
คนขับรถนะคะ
Hur många vattenflaskor är det?
8000. Nej.
Kan Lisa hjälpa också? มาช่วยไหม
Men Lisa är inte.
มาช่วยไหมคะ
Varför är de så små?
อืม
Om man dricker upp alla de där vattenflaskorna i en dag, så när man kissar en dag,
เขาว่ามามา
då kissar man jättemycket så att det blir kissöversvämning.
Det räcker เหรอ เอาอีก
Alicia.
คนมาช่วย งานทำอะไร
Pappa, ska vi göra tills det räcker?
มายืนเล่นเฉยๆเลยคนนั้นอะ
Vi ska se.
Ja.
โอ้
Ta upp den och leka sen. Här Alicia. Jobba då.
ไหวไหม
Vänta, inte tappa.
Vi har tagit så många. Räcker det nu?
Kan ha på varandra.
Vad får jag nu?
Åka till stan.
Och ett täcke.
ออกเดินทางกันได้ค่ะ Var ska vi ไปไหนอะ
Till stan.
Till stan เราจะไปในเมืองนะคะ เอาน้ำไปให้ที่เมืองก่อน Nu ska vi hämta paraply då.
Stan.
อ๋อ แล้วก็ไป
Clas Ohlson.
แล้วก็ไปเอาร่มด้วยค่ะ ในเมืองค่ะ Hur många stycken?
250.
อ๋อ ร่ม 250 คันนะคะ จะไปเอาร่มค่ะ แล้วก็คุณสามีบอกว่าจะพาไปที่อุปซาลาด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าค่ะ ก็ไปกันค่ะสาก็จะมีคลิปให้ FC ได้ชมนะ เราทำกิจกรรมกันอย่างนี้ค่ะ ก็รอชมกันค่ะ ระหว่างทางที่เดินทางไปก็เอาหญ้าที่สาตัดเมื่อวันก่อนมาทิ้งด้วยค่ะ ตัดไปหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เอามาทิ้งสักทีค่ะ วันนี้ก็เอามาทิ้งเนาะแล้วก็หลังจากนั้นพวกเราก็จะพากันเดินทางกันต่อไปค่ะ เราจะเอาน้ำไปให้กับคนขับรถค่ะ คนขับรถที่เขาอยู่แถวนี้แหละค่ะ เป็นคนขับรถที่เขามีรถเป็นของตัวเองแล้วนะ เราแค่จ้างเขาให้มาขับรถให้กับเราค่ะ เราก็จะเอาน้ำไปให้เขานะคะ ลงมาช่วยคุณพ่อขนน้ำให้คนที่ขับรถให้เรานะคะ
Pappa, mamma, vad ska vi äta för något?
ขึ้นรถได้แล้ว Klar redan ขึ้นรถ เมื่อกี้ก็ให้น้ำกับคนขับรถคนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเมืองสต็อกโฮล์มแล้วนะ พวกเราเดินทางเข้ามาในเมืองสต็อกโฮล์มแล้วค่ะ เห็นบรรยากาศข้างทางก็สาก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมเมืองสต็อกโฮล์มด้วยค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมนะ คุณพ่อก็จะเอาน้ำไปให้กับลูกน้อง หรือว่าคนที่เขาจะมาขับรถให้เราที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลค่ะ ระหว่างทางไปก็วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ใบไม้ก็กำลังผลิใบด้วยค่ะ ก็เลยจะแบบดีมากๆเลยค่ะ ตึกทางฝั่งซ้ายมือสานี้ก็จะเป็นราชวังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่นักท่องเที่ยวเวลาที่มาเที่ยวประเทศสวีเดนมาสต็อกโฮล์มแล้วก็จะต้องพากันมาเดินชมแถวนี้นะคะ ส่วนฝั่งขวามือของสาก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็จะเป็นโรงแรมแกรนด์โฮเทลค่ะ พวกเราก็จะไปที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลนะ ถ้าใครได้ติดตามสามาแบบเนิ่นนานก็จะรู้นะว่าโรงแรมแกรนด์โฮเทลก็จะเป็นโรงแรมที่คุณสามีของสาเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนค่ะ ก็เคยเป็นเด็กยกกระเป๋าอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็แกรนด์โฮเทลก็เหมือนจะเป็นจุดศูนย์กลางเวลาที่เขามีอะไรเขาก็จะเอามาไว้ที่นี่ค่ะ อย่างเช่นน้ำเป็นต้นค่ะ น้ำก็สามารถเอามาไว้ที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลได้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าหรือว่ารถคันไหนน้ำหมดก็สามารถมาเอาที่โรงแรมได้ค่ะ คุณสามีเขาก็จะเอาน้ำมาไว้ที่นี่บ้างค่ะ ก็จะมีจุดไว้ให้เราใช้บริการนะทุกคนค่ะสาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ แค่เล่าให้ FC ฟังเฉยๆค่ะ ตรงนี้เป็นราชวังนะคะ สวยมากเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมแกรนด์โฮเทลค่ะ คุณสามีเอาน้ำมาให้กับคนที่จะมาขับรถให้เราค่ะ ลิเชียมานี่ เราเดินทางกันต่อไปเลยค่ะทุกคนค่ะใจความหลักของเราก็คือในเมืองสต็อกโฮล์มนี่แหละค่ะ คุณสามีต้องมาเอาร่มที่ร้านในเมืองค่ะ ก็จะเป็นตรงที่สถานที่ที่คนเขาชอบมาเดินเล่นกันนะคะ ทุกคน ตรงนั้นก็จะมีแบบว่าร้านค้าร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายค่ะ ร้านที่เรามาเอาก็อยู่ตรงนี้เลย ถนนคนเดินจ้า Jättefin.
ตอนนี้เรามาเอาร่มนะคะทุกคนค่ะ คุณพ่อได้สั่งร่มเอาไว้ 250 คันค่ะ
Varför behöver vi allt det där då?
ไปที่รถกันค่ะ
Paraply.
Hello baby Licia Alicia Hej hej.
Nu ska vi leka.
นานมากแล้วค่ะ ไม่ได้มาเดินในเมืองสต็อกโฮล์มค่ะ สมัยก่อนสมัยที่สาทำงานอยู่ในเมืองสต็อกโฮล์มเนาะ ก็จะชอบมาเดินเล่น มาซื้อเสื้อผ้ามากๆเลยค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เลิกงานนะคะ ทุกวันเลย เพราะว่าสมัยก่อนทำความสะอาดเนาะ เลิกงานเร็วค่ะ สาก็จะมาทะเลทลายซื้อเสื้อผ้าลดราคาแถวๆนี้แหละค่ะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ สมัยก่อนเนาะ แต่ว่าสมัยนี้ก็ย้ายไปอยู่สักไกลเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาที่สต็อกโฮล์มสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจอดรถก็ยากด้วยค่ะ มีลูก3คนมันก็ลำบากนิดหนึ่งแหละค่ะ ที่จะมาเดินเล่นอะไรอย่างนั้นเนาะ ค่ะก็หลังจากที่เราเอาร่มมาไว้ที่รถแล้วเราก็พากันมากินอาหารกลางวันกันที่ร้านใกล้ๆนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นร้านทาโก้นะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะ กินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อไปค่ะ ปลายทางของเราก็คืออุปซาลานั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนที่ไปถึงอุปซาลาแล้วสามไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คลิปก็เริ่มจะยาวแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ตอนไปที่อุปซาลาสาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่สต็อกโฮล์มอยู่นะ ระหว่างทางที่ไปค่ะสาก็ถ่ายสาบ้าง ถ่ายสามีบ้าง ถ่ายวิวให้ FC ได้ชมบ้างค่ะ ก็จะยังคงเป็นวิวในเมืองสต็อกโฮล์มนะ แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เราไปที่อุปซาลาเราไปทำอะไร เราไปซื้อกระดาษเช็ดปากค่ะ เช็ดปาก เช็ดหน้า เช็ดตานั่นแหละค่ะ เอามาไว้ในรถให้กับลูกค้าเนาะ ก็จะไปร้านเดียวกันกับร้านเมื่อกี้ที่เราไปเลยค่ะ แต่ว่าร้านเมื่อกี้เขาไม่มีค่ะ กระดาษที่เราอยากได้คือมันเยอะ เราต้องไปเอาที่อุปซาลานั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็คลิปในวันนี้สาแล้วก็ครอบครัวก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ